ทั้งหมดนะคะว่าทำไมมีอุบัติเหตุทีเนี่ยกู้ภัยแห่กันไปเยอะเลยอะค่ะ
การที่ต้องใช้รถจำนวนหลายคันนี่คือต้อง 1 ปิดกั้นการจราจร ปิดกั้นสิ่งกีดขวางที่ตกหล่นบนท้องถนน และอีกหนึ่งส่วนรถอีกหนึ่งคันก็คือลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยรถหนึ่งคันสามารถลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บได้ไม่เกิน2คน กรณีผู้ป่วยนั่ง แก้ไขนะครับ กรณีผู้รับบาดเจ็บนั่ง แต่ถ้าเป็นผู้รับบาดเจ็บที่อาการสาหัสจะต้องนอน รถจะดำเนินการได้เพียงคันละ1คนเท่านั้น
ทำไมต้องติดไฟเปิดเสียงกันดัง ๆ หรือไฟเนี่ยสว่างมากบางทีคนร่วมทางเนี่ยเขาบอกว่ามันแยงตา มันอันตรายกับคนอื่นปะคะหรือว่า
ผมทำมา 12 ปีนะครับ ผมเคย ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่บนท้องถนนนะครับ ในระหว่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ผมโดนรถ ชนอีก ชนซ้ำซ้อนนะครับ กรณีชนซ้ำซ้อน ผมโดนมาแล้วครับ แล้วถามว่าทำไมถึงต้องติดเยอะนะครับ บางครั้งอุบัติเหตุอยู่ในที่มืดนะครับ สัญญาณไฟจะช่วยให้เราปลอดภัยในการทำงานการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
สวัสดีค่ะ จากปัญหาที่สังคมตั้งคำถามมากมายกับอาสากู้ภัย ทีมเพจบิ๊กเกียนลงพื้นที่เพื่อหาคำตอบ
ก็ คงจะพูดไปตั้งแต่5 โมงหลัง5 โมงอะผมก็ไม่แน่ใจ
ท้องได้กี่เดือนนะคะ
12นี้ได้4 เดือนครับ
ขออนุญาตเล่าภูมิหลังก่อนนะคะ ที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการทำอาสาในครั้งนี้นะคะ เมื่อประมาณ 28 ปีก่อนนะคะ คุณแม่ตัวหนูเองนะคะ ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถนะคะ แล้วมีพลเมืองดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือแม่นะคะ คือถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะ ไม่มีพลเมืองดีคนนี้นะคะ แม่หนูอาจจะ ไม่มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ได้นะคะ เราก็เลยมาช่วยเหลือประชาชนนะคะในครั้งนี้นะคะ เวลาเราช่วยเหลือคนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเขามีชีวิตรอดกลับไปนะคะ เขาก็จะไปเจอครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเขาค่ะ
มีน้องอะอยากมีอะไรจะบอกหรืออยากจะให้คนอื่นเข้าใจการทำงานของอาสาไหมคะ
พวกผมทำงานนะครับไม่ได้มีเงินเดือนเนาะ นะครับก็อยากให้เข้าใจพวกผมบ้าง เวลาเจออุบัติเหตุนะฮะเห็นพวกผมทำงานนะครับเจอแสงไฟนะครับหรือเสียง ให้ช่วยหลบทางนะครับให้กับพวกผมนะครับและก็อาสาทุกท่านนะครับ เวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่า อุบัติเหตุด้านหน้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เราไม่ทราบเลยนะครับ เราก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะฮะเห็นใจพวกเราเวลาเราไปที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ได้ลงพื้นที่ร่วมกับอาสากู้ภัย ได้เห็นการปฏิบัติงาน และได้รับฟังถึงเหตุผลของอาสากู้ภัย คุณอาจจะเข้าใจถึงการทำงานของเขามากขึ้น เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหาคำตอบ สวัสดีค่ะ